ท่านสาธุชน ทั้งหลาย ในการบรรยาย พระพุทธคุณ ในวันนี้ ต้องบรรยายต่อ วรรคที่หก ที่บรรยายไม่จบ ในครั้งที่แล้วมา อีกสามครั้ง ขอให้ท่านสนใจ ฟังให้ติดต่อกันไป ทีนี้ก็มาถึง พระพุทธคุณ บทที่ ห้าสิบแปด มีพระบาลีว่า วิทิตะเวโท แปลว่า มีญาณเวทอันวิทิตแล้ว พระพุทธคุณข้อนี้ เห็นได้ชัดว่าเป็นพระปัญญาคุณ แล้วก็เล็ง ถึงระดับ อันสูงสุด ลึกที่สุด หรือกว้างที่สุดด้วย จึงเรียกว่า ญาณเวท อันวิทิตแล้ว อันวิทิตก็แปลว่า รู้แจ้งอย่างยิ่ง อะไรที่เรียกว่าเวท เป็นสิ่งที่ควรทำความเข้าใจ ให้ ชัดเจนกันสักหน่อย เพราะเป็นที่ยอมรับกันว่าคำนี้ได้ยอม ได้ยืมมาจาก ภาษา ที่เก่ากว่า พุทธกาล และเป็นภาษาที่ใช้อยู่ในฝ่ายอื่นมาก่อนด้วย แต่ถึงอย่างไรก็ดีเมื่อได้พิจารณาดูถึงคำนี้แล้วย่อมเห็นว่าใช้รวมกันได้ คำว่าเวทมาจากรากศัพท์ว่าวิทะ ในอัฏฐว่าญาเนคือความรู้ลาเพ คือการได้ ตุติยัง มีความยินดี คำว่าพระเวท เราจึงเอาความหมายได้ กว้างขวางแต่กระทัดรัดที่สุด คือเป็นความรู้ที่ควรจะได้ และควรจะยินดี ตามหลักของภาษาบาลีก็เอาอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่นี่เราเอามารวบกันเข้าทั้งสามอย่าง ก็เลยได้ความหมายเต็มที่ว่า สิ่งที่ควรรู้ นั่นมาก่อน แล้วก็ควรจะได้ก็มีประโยชน์ และควรจะยินดีอย่างยิ่ง ก็เพราะมีประโยชน์นั่นเอง ทรงทรงมีพระเวทอันวิทิตแล้วก็คือแจ่มแจ้งแล้ว ในสิ่งที่ควรรู้ควรได้และควรยินดี ทั้งเพื่อพระองค์เองและทั้งเพื่อสัตว์อื่น คำว่าเวทในภาษาเดิมของเขา บางทีก็เรียกว่าฉันทะก็มีมันตะก็มีสุติก็มี แต่ในภาษา พระพุทธศาสนา ไม่ ไม่เคยใช้คงใช้แต่ว่าเป็นความรู้ นี่ความรู้อะไร ที่ควรรู้ที่ควรได้และควรยินดี ก็ปรากฏชัดอยู่ว่าเป็นความรู้ ในเรื่องความทุกข์เรื่องเหตุให้เกิดทุกข์ เรื่องความดับสนิทแห่งความทุกข์ และทางให้ถึงความดับสนิทแห่งความทุกข์ก็คือ อริยสัจทั้งสี่ เป็นเวทะ คือควรรู้ควรได้ และควรยินดี ถ้าเราจะถือตามความหมายที่เขาใช้กันอยู่ในฝ่าย พราหมณ์ ฉันทะก็แปลว่าไพเราะมันตะก็แปลว่าความคิดสุติก็แปลว่าน่าฟัง เรื่องอริยสัจสี่ก็เป็นเรื่องไพเราะ เป็นเรื่องน่ารู้ควรรู้และเป็นเรื่องน่าฟัง เพราะฉะนั้นความรู้เรื่องอริยสัจสี่ก็เรียกว่าเวทได้ ที่เติมคำว่าญาณเวทเข้ามา ก็เพื่อให้ชัดลงไปว่าเป็นสิ่งที่ต้องรู้ด้วยญาณ คือความรู้จริงๆ หลักพระพุทธศาสนาคืออริยสัจสี่จึงได้ชื่อว่าเวทหรือญาณเวท ควรรู้ควรได้ควรยินดีเพราะว่าไพเราะน่ารู้และน่าฟัง นี่คือความหมายทั้งหมดของคำว่าเวท รายละเอียด เกี่ยวกับเรื่องอริยสัจสี่นั้นก็มีบรรยายแล้วในที่อื่นไม่จำเป็นจะต้อง นำมาบรรยายในที่นี้ซึ่งประสงค์แต่จะพูดกันถึงความหมายของคำว่าเวทอันพระองค์ทรงวิทิตแล้ว การตรัสรู้อริยสัจสี่ของพระองค์เป็นไปในลักษณะที่เรียกกันว่า มีปริวัติสาม มีอาการสิบสองเหมือนที่เราสวดในบทสวดมนต์ มีข้อปฏิบัติเกี่ยวกับพระพุทธคุณข้อนี้ โดยหลักเจ็ดประการ ก็คือว่า ทำความเข้าใจ ในความที่พระพุทธองค์ ทรงมีญาณเวท ในอริยสัจทั้งสี่อันทรงวิทิตแล้ว จนกระทั่งเห็นว่าไม่มีความรู้อะไรประเสริฐกว่านี้ พระพุทธองค์พระพุทธองค์ได้ตรัสรู้สิ่งประเสริฐสุดซึ่งไม่มีอะไรสูงกว่า เมื่อเมื่อระลึกระลึกอยู่อย่างนี้ก็เกิดศรัทธา ไม่หวั่นไหวไม่คลอนแคลนในพระพุทธองค์ ข้อสองที่ว่าระลึกถึงอยู่เป็นประจำ ก็หมายความว่า ควบคุมให้ความรู้ให้มีอยู่เป็นประจำ เหมือนกับที่พระองค์ได้ ทรงรู้ สิ่งใดที่พระองค์รู้ เราเอามาระลึกถึงอยู่เป็นประจำ จะช่วยให้เรามีความรู้ เหมือนที่พระพุทธองค์ทรงรู้ ก็หมายความว่าให้ เป็นอยู่ด้วยความรู้ มีลมหายใจอยู่ได้ด้วยความรู้ ข้อสามที่ว่าระลึกถึงเมื่อมีอันตราย จะได้มีใจกล้าหาญและมีความแน่ใจ ท่านทั้งหลายก็ลองคิดดูเถอะว่าอะไรจะมาช่วยคนเรากล้าหาญหรือแน่ใจ ยิ่งไปกว่าความรู้ เมื่อเรารู้สึกว่าเรารู้ สิ่งนั้นๆก็กล้าหาญที่จะทำสิ่งนั้นๆหรือใช้สิ่งนั้นๆในการต่อสู้ ด้วยความแน่ใจ พอมีอันตรายเกิดขึ้น จงระลึกนึกถึงความรู้ ที่จะแก้ไขอันตรายนั้นได้ เดี๋ยวนี้กำลังพูดถึงเรื่องทางจิตทางวิญญาณ อันตรายของมันก็คือกิเลสที่เรียกว่าโลภะโทสะโมหะ เมื่อปรากฏว่ามีวี่แววแห่งกิเลสก็ต้องระลึกนึกถึงความรู้ เพราะว่ากิเลสทั้งหลายมันย่อมมาจากอวิชชาคือความไม่รู้ ถ้าความรู้มีอยู่กิเลสก็เกิดไม่ได้ ดังนั้นในปัญหาของกิเลส ซึ่งเป็นอันตรายอย่างยิ่งนั้น ต้องล้างออกไปด้วยความรู้ ซึ่งในที่นี้ก็ได้แก่การตรัสรู้ของพระองค์ ข้อสี่ ทำตามพระองค์ คือน้อมนำพระคุณข้อนี้เข้ามาไว้ในตน ให้รู้สึกว่าตนมีคุณธรรมข้อนี้จนเป็นที่พอใจ ให้ยกมือไหว้ตัวเองได้ พุทธบริษัททั้งหลาย มีแต่ความจำมีแต่การได้ยินได้ฟังจึงไม่มีความรู้ ชนิดที่จะทำให้ยกมือไหว้ตัวเองได้ ไอ้ความรู้ที่ทำให้ยกมือไหว้ตัวเองได้นั่นคือความรู้ ที่ได้มาจากความรู้สึกว่าเราได้ กระทำสำเร็จแล้ว เช่น เอาชนะความทุกข์ได้ ด้วยความรู้เป็นต้น ข้อที่ห้าทำอะไรให้ทูลถามพระองค์ก่อน จะทำจะพูดจะคิดจะตัดสินใจอะไร ให้ทำเสมือนหนึ่งว่า ได้ทูลถามพระองค์ก่อน ในที่นี้ ก็คือความรู้นั่นเอง ความรู้ตั้งอยู่ในฐานะเป็นพระพุทธองค์ หรือพระพุทธองค์ที่แท้จริงก็คือความรู้ มีสติสัมปชัญญะยับยั้งไว้ ให้ความรู้ได้โอกาส เข้ามาปรากฏ แจ่มแจ้งทั่วถึงด้วยอำนาจของสตินั้น ก็ทำอะไรไม่ผิด ข้อที่หกว่าละอายเมื่อล้มเหลว ก็หมายความว่าเมื่อทำอะไรไปอย่างโง่เขลา หรือสะเพร่า แล้วก็แก้ตัวกันต่างๆนานาโทษนั่นโทษนี่กระทั่งโทษสิ่งของที่ไม่มีชีวิตวิญญาณ นี่มัน เป็นคนที่ไม่รู้จักความล้มเหลวของตัวเอง มันก็เป็นคนโง่คนเขลาไม่รู้จักละอายอยู่ตลอดเวลา ไม่ไม่มีความเป็นสาวกของพระองค์ผู้มี ความรู้และ เครื่องนำมาซึ่งความรู้คือสติ ข้อเจ็ดที่ว่าตรวจสอบในลักษณะ ประเมินผล อยู่ตามโอกาสนั่นหมายความว่าทุกวันทุกวันจะต้องทดสอบความรู้ ผลแห่งการใช้ความรู้ ว่าได้เป็นไปอย่าง มีผล หรือว่ามันได้พลั้งพลาด ก็จะต้องเอามา เปรียบเทียบกันดู ปรับปรุงกันใหม่ พูดง่ายๆก็คือว่า ทุกคน ตกค่ำลง ก็ทดสอบความโง่และความฉลาด ของตนในวันหนึ่งหนึ่งนั้น ว่ามันมีอยู่อย่างไร นี่จะเป็นการ ปฏิบัติที่ถูกต้องต่อข้อพึงปฏิบัติ ในพระพุทธคุณ ข้อนี้ ทั้งเจ็ดประการนี้สรุปไว้ในคำพูดสั้นๆว่า ฉลาดและรอบรู้ไว้เสมอไป มีคำว่าฉลาดและรอบรู้ไว้เสมอไป คนที่รอบรู้บางทีก็ไม่ฉลาด ในการที่จะใช้ความรู้ ให้ตรงกับปัญหา หรือทันเวลา ต้องขอพูดว่า ฉลาดและรอบรู้ไว้เสมอไป พระพุทธองค์ ทรงพระนามโดยบาลีว่าวิทิตเวโท แปลงมาเป็นคำไทยสั้นๆว่า วิทิตเวท ทรงมี พระเกียรติคุณ ปรากฏว่าเป็นวิทิตเวท มีปัญญาสูงสุด ที่ทรงชนะแล้ว เอามาใช้เป็นประโยชน์ได้ทุกประการ บท ช่วยจำเป็นคำกลอน ในข้อนี้ ควรจะมีว่า โอ้พระองค์ ทรงธรรมกิจ วิทิตเวท ปัญญาวุธ สุดวิเศษ ทรงอุปถัมภ์ ให้มนุษย์พ้นหลุด จากกองกรรม เพราะเหตุอำนาจปัญญา มหาพลัง ทุกคำเป็นคำ ง่าย แต่อยากจะซ้อมความเข้าใจว่าธรรมกิตตินี่ คือเกียรติยศเกียรติศัพท์เกียรติคุณที่เนื่องด้วยธรรม ได้มีขึ้นแก่พระองค์ ว่าวิทิตเวท และมีปัญญาวุธมีปัญญาเป็นอาวุธ เป็นเครื่องช่วยมนุษย์ให้หลุดพ้นจากกรรม สิ้นกรรมและอยู่เหนือกรรม เพราะอำนาจของปัญญานั้น